อะไรมาแล้ว นะครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดทีมงานตัวหนึ่งครับ แต่ตอนนี้ก็บ่ได้แล่นงานดิน ขอเบรกสักอาทิตย์หนึ่งครับผม เนื่องจากว่าอยู่บ้านงานยุ่งงานหลายแห้งครับบ่มีคนประกอบรถให้นี่ครับ ประกอบรถคันนี้รถคันนี้ซื้อมานะครับซื้อมาเฮ็ดเอง นะครับ ว่าสิเอาไว้แต่ใช้งานเองบ่ฮู้ว่า เอื้อยสิว่าจั่งใดครับ นี่ ตอนนี้เฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้วครับขับซี่ เฮ็ดขับซี่ใหม่อย่างงามเลยเห็นบ่ เอาแบบไม่มีที่ติ นี่ครับเครื่อง เก่าออกมาแล้ว เดี๋ยวรอประกอบครับ นี่แหละหน้าที่ผม นี่คืองานผมนะครับ ผมต้อง ประกอบคันนี้นะครับ นี่แหละคืองานของผมครับ แต่ก่อนสิลงคันนี้เดี๋ยวสิได้ไปลงคันดำใหม่ก่อนเสร็จไปแล้วครับคันหนึ่ง Honda Civic เสร็จไปแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้นี่อยู่ในหัวผมนี่ มันเป็นวืดวัดวืดวัดมันแลนอยู่ในหัวนี่แหละ คือมันคิดไปก่อนแล้วว่าต้อง เสี่ยวตัวใดใส่ตัวใดอะนะ ถ้าคนที่เป็นช่าง ก็จะเข้าใจความคิดของผมนะ นี่ครับเราบรรชุด หลังจากที่วางเครื่องใส่ช่วงล่างเสร็จปุ๊บ ผมก็ต้องมา เอาหัวนั่นไปใส่แล้วก็มาไล่ เลือเอาชุดพวกนี้ครับ ชุดภายในไปย้ายไปใส่หัวนั่น ย้ายลบไปลบมาอย่างนี้แหละแล้วก็ต้อง คือแบบ เอาง่ายๆว่าต้องแบบให้จบอะ จบที่ผมคนเดียว <laughs> นี่ งานนี้ไม่ใช่งานน้อยๆงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับ ดุมล้อ เหลืออีกดุมหนึ่ง ไม่รู้อยู่มุมไหน รื้อไว้อยู่ครับแต่ว่ามันไม่รู้อยู่มุมไหนแต่ต้องไปไล่หาอะไรเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนรื้อ น้องเพิ่นรื้อไว้ครับ น้องรื้อไว้สร้างอยู่นี่แหละรื้อไว้ เพิ่นบ่อยู่เพิ่นออกไปรับงานข้างนอก นี่ครับคัดซีตัวที่ทำใหม่ดามใหม่นี่ นะครับ ซื้อท่อนหัวมาครับ ท่อนหัวมาเนื่องจากคัดซีเดิมมันโดนอัดเข้าตรงนี้ อัดเข้ามุมนี้ ก็ ลงทุน ไปซื้อคัดซีท่อนหัวคัดซีมาเขาให้ไปตัดเอาครับ ราคาผมไม่บอกนะว่าเท่าไหร่ ช่างยุทธทำให้อย่างเนียนเลยเสร็จเรียบร้อยนี่ จบ สมบูรณ์แบบครับไม่มีที่ติครับ ยังกับรถออกจากห้างเลย ยังกับรถออกจากศูนย์เลยนี่รอยเชื่อมศูนย์กับบ่ได้ว่าจะงามเด้ เรียบร้อย เสร็จ มาไล่ใส่ช่วงล่างแล้วก็วางเครื่องนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนหน้าครับ คันนี้ก็เปลี่ยนหน้า นู่นคันนู้นเสร็จไปเรียบร้อยครับ คันนู้นเฮ็ดเสร็จแล้ว เที่ยวก่อนที่ผมกลับมาบ้านผมมารีวิวตอนที่เอารถเสี่ยตินมาครับนะ ผมไปรีวิวคันนั้น เสร็จแล้วครับ เหลือแค่ไล่ประกอบชุดอะไหล่แล้วก็วางเครื่องครับ คือกันนะ นี่แหละ อยู่บ้านก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ได้แค่รีวิวให้พี่ๆน้องๆ FC ได้เห็นนะครับ การทำงานของช่าง แล้วก็หน้าที่ของผมที่ผมมาบ้านยามใดผมก็ต้องได้จัดการครับ นี่ครับ สายฟงสายไฟย่อยระยงระยาง โอ้ย ปวดหัวเลยบัด ปวดหัวก่อนแล้ว เปา เปาเอ้ย เอ้ย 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 ไปไหนเลย ไปไหน ฮะ เดี๋ยวต้องมาไล่เช็คเบิ่งครับ ว่าต้องถอดชุดใดแน่ ที่แน่ๆ ก็แผงคอนโซลทั้งหมดครับ แผงคอนโซลทั้งหมด ต้องมาเบิ่งขาของคอนโซลนำครับ โครงคอนโซล ว่ามีตัวใดเสียหายบ่ ถ้ามีตัวใดเสียหายก็ต้องแจ้งเปลี่ยนอีกครับ ชุดสายฟงสายไฟ กล่องฟิวส์ ชุดกล่องฟิวส์มีแตกมีหยังบ่นะครับ พวกนี้ได้รื้อออกหมดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งคันนี้ว่ามีแผงซับทางหน้าอีหยังมาครบบ่ ชุดคอนโซล หัวนี้ซื้อมานะครับ ซื้อมาในราคาที่แบบ กะถือว่าราคาพอฟังนะครับ คัสซีก็ราคาพอฟัง ไปซื้อมาบ่แพง สำหรับราคาอู่ราคาช่างเนาะ เบาะ กินนี่น้อง อันนี้ก็เป็นของรถซากคือกันครับ รถซาก อะไรอยู่นี่ส่วนมากมีแต่ของรถซากหมด ที่เอามาเฮ็ดกัน อันนี้ก็เป็นของประตูนิสสันครับ นิสสัน เฮ็ดเสร็จไปแล้ว อันนี้ตัวจับทางคัสซี จับระดับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จงานตัวนี้ก็รอฟังข่าวจากเสี่ยตินอย่างเดียวครับ เสี่ยตินที่โทรตาม ว่าให้ไปลุยงานตอนใดนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ได้ข่าวว่าเสี่ยตินมากำแพงแสนบ่ นี่ครับผม ขอลุยงานก่อนครับ ผมต้องทำคันนี้ให้ได้ให้จบ นี่คือหน้าที่ของผม <laughs>